했어.
이거 봐.
어?
나.
어.
โตโน่
응.
ไปไหน
ตอนนี้แม่พอกลับบ้านกลับบ้านแม่พอ
กลับบ้านไหมพ่อ
ครับผม
คือจังบ้านนอกเถอะ
ฮะ
คือบ้านนอกเถอะเวชิโกนิโซ
왜 시골 있어?
เออ
โอ้ยนายมานี่
นายวันนี้
ครับผม
이거 봐, 이거 봐.
อืม
어, 이거 봐. ไปเวลาพักอะ
โอ้สวยมากเอ้ยเชียงใหม่เซมเซมโอ้ย
เชียงใหม่ตะกันแท้เลย
ครับครับผมมาวันที่มานะ
คือมาอยู่ไกลแท้พ่อกับแม่ฮะ
โอ้ก็อีกก็ลมลมมากๆเอ้ยดีไงโอ้ยมา
มึงเข้ามานี่หลืบหลายเลยเด้อตัวโน่
โอ้สวยมากเอ้ย
สวยมากเลยเด้
ครับผม
บ้านนอกมากเลยตัวโน่
สวยไหมนี่โอ้ย
เอาเปิดกระจกเบิ่งตัวโน่
โอ้ยสวยมากเอ้ย คือคือคือ
บ้านนอกมากเลยตัวโน่
อีสานอีสาน 플러스 치앙마이 플 러스 맞아.
เอา รถไถรถไถ
어ตอนนี้ไทยแลนด์
รถไถ
<laughs> ไทยมาจ้ะโอ้โอ้
เออ ตรงไปเลยวะชิจิน
เออ계속 계속 가
เออ
오
รถไถรถไถ
이거 โตโน่ทำได้
คูโบต้า
어 좋아. <laughs>
ขับเป็นกันดิ
มีมีมีกลับบ้านโตโน่
เนาะ
있어 있어 아빠 드라이브.
เออ
อืม
อยู่บ้านนี้กันดิรถไถ
มีมีมี
อ๋อ
หอมบ่ลมดีบ่
โอ้ลมดีลมดีอากาศดี
ก็หอมง่ายใช่ไหม
หอมหอม
ครับผม
คงกีชัว
ครับผม
คงกีมาจ้ะ
เออ공기 좋아.
โอ
เออ다 시 다시 เอ้ยเอ้ยยาดมเหรอยาดมเอ้ยยาดมยาดมเอ้ยเอ้ยเบิด
้ โอ้ ย ไอ้กู냄새 좋아
เอ้ย 냄새 많이 많이 좋아요
น้ำบ่
ผม
ดอกดอกอย่างตัวโน่
ฮะ
กดกดมาจ้ะ
อ่า flower
냄새 꽃 좋 아 맞아
อืม ครับผมอากาเซีย
아카시아?
아카시아
아
냄새 좋아 많이 음, หอมมากมาก
어이구
โอ้ยโอ้ยเย็นเย็นนิดหน่อยนิดหน่อย
ฮะ
เมาเมาเมา
เมาอย่างโอ้
<laughs> เออกาบัน여기
อากาศดีมากเลย
가반 여기
ฮะกลับบ้านได้กี่
โตโน่กาบัน여기 예.
ขวานมาเลี้ยวขวานปะ
อืม อืมตอนนี้โอเค 여기
โอเลนจก
어 오른쪽
อ๋อต้นไม้หอมอยู่ตัวโน่
음,
อยู่ในหลือบด
여기 가 괜찮아. 근데 파킹하는 데 없을 텐데.
หืมปฏิ없어อยู่ในหลืบเออตัวโน่
<laughs>
<laughs>
여기 파킹 괜찮아?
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 이거 밑에 괜찮아?
어, 여기, 여기 하면 돼, 여기.
응.
어, 잠깐만. Stop, stop. 여기 입구. 이거 할머니, 할아버지 왔다 갔다 하니까 여기 stop.
어. 괜 찮아?
응, stop. 응, 괜찮아. 창문 닫고. 챙길 거 챙겨야 되는데. 응, 챙 겨.
됐 어?
응, 했어. <laughs> 비디오 해.
음.
응, 이거, 이거 여기 해.
그 죠?
이제 걸어가, 걸어가.
어, 어.
띠, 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 알아? 띠.